คู่แรกของการถ่ายทอดสดของเราครับไฟแดงคือนิวสยามหมวดจงปางสีดา ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษ105 ปอนด์ครับ
นิวสยามนี่หน้าตาแกมุ่งมั่นอ้าวต่อยท้องต่อยท้องแข้งขวาไปครับซ้ายมาหมัดไปแข้งคืนอ้าวดูเดือดเร้าใจแล้วครับพี่บอล
นี่ครับมาในทรงเชิงไม่สนชนอย่างเดียวแล้วครับนิวสยามนี่ลูกศิษย์เสียฟิลมาแล้วก็หมวดจงดูครับนี่ครับขยับเดิน มาบั้งไฟโก้อย่ารับเยอะนะอย่ารับเยอะ ดูครับซ้ายมาทั้งขวาทั้งซ้ายเลยครับตอนนี้บั้งไฟโก้ยังไงครับ วงในมาแต่แกรอดักได้ดีครับบั้งไฟโก้
อาศัยรูปร่างช่วงชกที่ได้เปรียบนะครับวงในนี่มีลูกขวางสร้างปัญหาให้กับนิวสยามพอสมควรนะครับวงนอกนี่ก็มีแข้งซ้ายนะครับหนักๆคอยสกัดเอาไว้ตลอดต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับนิวสยามช้าไม่ได้นะครับต้องเบียดให้เร็วกว่านี้ทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวติดตัวตลอดพอเข้าในดูลูกขวางครับนี่แหละครับขวางทำให้ทำอะไรได้ไม่ถนัดเลยนะครับ
ต้องเน้นต่อยนะครับถ้าเข้าในขึ้นคอไม่ได้ก็ต้องเน้นสาดแข้งต่อยหมัดครับตื้ออยู่ครับลูกศิษย์เสียฟิล เตะขวาคืนไปครับนิวสยามเอ้าหมัดไปครับใกล้ๆมานี่แหละครับลูกขวางของบั้งไฟโก้ยังสร้างปัญหาอยู่ครับ
นี่ต้องใช้ลูกรุนแรงลูกรุนแรงครับไม่สนติดเข้าไป โอ้โหดูครับมาแต่ละเม็ดมาเต็มเม็ดเต็มคำเหลือเกินบังไฟโก้มาแต่ว่านิวสยามไม่ท้อครับ มาขยับนี่ครับมาเริ่มจิ้มลำตัวอ้าวจิ้มลำตัวมาเหมือนเห็นช่องอะไรหรือเปล่าโอ้บังไฟโก้ขวางเอาไว้ครับ
โอ้พยายามจะเบียดแล้วนะครับต่อยหมัดจะไปปล้ำในก็ยังตีไม่ได้
ออกทีสองทีนี่บั้งไฟโก้แกเห็นนะครับเลยบังอาวุธแล้วก็ถีบไว้แข้งขวาดักแทงเข้าไปอีกครับนี่ครับลูกขวางเนี่ยครับโอ้โหยัดเข้าไปครับมาเต็มเต็มหยุดเลยครับ
โอ้โห นี่ครับ มาเร่งเต็มเกียร์เลยครับไฟแดงนิวสยาม แต่ว่าพอเร่งปุ๊บ เอาเขาไม่อยู่นี่ โอ้โหดูครับสถานการณ์ไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วครับ กรรมการธีรมุต บอกยุติการชกไปในยกที่4เลยครับ นี่ครับคุณก๊อฟชายมูลสนุกเกอร์ลูกพี่โอ้แสดงความดีใจกับศิษย์รัก เจ้าบังไฟโก้ครับมีช่างนุ่นศรีสะเกษเดิน ขึ้นไปมันจะมอบรางวัลพิเศษให้ด้วยกรรมการธีรวุฒิชูมือครับชนะน็อกในยกที่4นะครับบังไฟโก้ทางนูนศรีสะเกษครับดูไฮไลท์โอ้โหดูครับ มันเกินคนเลยครับโอ้โหดูครับว่าเนื้อเน้นเน้นเลยครับ จบยก4นะครับ บังไฟโก้วันนี้โชว์ฟอร์ม สวยเลยครับ